ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ครับพี่น้อง ผู้มีเกียรติผู้มีความศรัทธามีความ เชื่อมั่น ในพระเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทุกๆท่านนะครับผมขอทักทายพี่น้องทุกๆท่านนะครับด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รู้สึกปิติยินดีนะครับที่ พวกเราได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรม งานฮาลาลนานาชาติ ปีนี้ปี656นี้นะครับ ซึ่ง ในจินตนาการของผมนี่ว่า งานฮาลาลต่อไปนะครับ จะเป็นงาน ที่ สร้างมิติใหม่ในการเผยแพร่อิสลาม ที่มุสลิมไม่เคยคิดไม่เคยคาดว่ามันจะเกิดขึ้น ปกติแล้ว เราเข้าใจว่าอิสลามเพียง ความศรัทธาที่เราประกาศ ปฏิญาณตน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นศาสนทูตของพระองค์ อันนี้คือสัญลักษณ์ของอิสลาม แต่คนที่จะมาเป็นมุสลิมคนที่จะ มานับถือศาสนาอิสลามก็จะต้องผ่าน ขั้นตอนนี้ และโดยกติกาที่เราได้สัมผัสกันมาโดยตลอดว่าคนที่จะรับอิสลามก็จะต้องศึกษา เรื่องราวของอิสลามโดยเฉพาะหลักศรัทธา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักศรัทธาที่เกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์ ยังไงจะศรัทธา ต่ออิสลามโดยไม่ได้ผ่านการ เรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเจ้านี่เราไม่เคย คาดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่เดี๋ยวนี้นะครับมันจะมีมิติใหม่ ในการเผยแพร่อิสลามในการรับรู้เรื่องราวของอิสลาม ไม่ได้ผ่านหลักศรัทธาที่เกี่ยวกับพระเจ้า แต่เกี่ยวกับบทบัญญัติของพระเจ้า เช่นที่มียุคหนึ่งเราได้เห็นนักวิทยาศาสตร์เราได้เห็น บรรดาแพทย์นักฟิสิกส์นักดาราศาสตร์ ได้รับอิสลามเพราะ ศึกษา วิทยาศาสตร์หรือศาสตร์ต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลย แพทย์ ที่ได้อ่านที่ได้เรียนรู้การเติบโตของมดลูกของเด็กของทารกในมดลูก และไปพบ บทบัญญัติในกุรอานที่เล่าเรื่องการเติบโตของทารกในมดลูกอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทำให้เขาเชื่อและตระหนัก ว่าคัมภีร์กุรอานนี้ไม่ใช่ ร่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือมนุษย์คนหนึ่งคนใด คัมภีร์นี้จะต้องเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่มาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกจักรวาลนี้ทั้งปวง เดี๋ยวนี้เรากำลังเห็นมิติใหม่ในการเรียนรู้รับรู้เรื่องราวของอิสลาม รับรู้เรื่องราวของอิสลามโดย มาตรฐานฮาลาล สิ่งที่เกี่ยวกับบทบัญญัติอิสลามมีหลายเรื่องนะครับที่ ยังไม่ได้ศึกษากัน อย่างรอบคอบ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอย่างชัดเจน ซะนุรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิ วะฟีอันฟุซิฮิมฮัตตายะตะบัยนะละฮุมอันนะฮุลฮัก เราจะให้พวกเขาเหล่านั้นทั้งหลายคือมนุษยชาติทั้งหลายที่ยังลังเล และไม่ตระหนักไม่เข้าใจ ในคำสั่งสอนของอิสลามนี่อัลลอฮ์บอกว่าเราจะให้เขาเห็น โองการของเราอายาตินา จะให้เห็นความยิ่งใหญ่ของเรา ในทุกจุดทุกมุมในโลกนี้และในตัวพวกเขาเองด้วย เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นพิสูจน์ให้เห็น ว่าคัมภีร์นี้คำสั่งสอนนี้ เป็นสัจธรรมที่มาจากพระเจ้าจริง วันนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการจัดงานฮาลาลนานาชาติ ซึ่งในอนาคตอีกสัก10 ปีนะครับจินตนาการของผมนี่ บางทีมองอะไร ในอนาคต อันไกลนี่นะครับ เราก็จะต้องมีปัจจัยต้องมีเหตุผลมีหลักฐานด้วยอีก10 ปีนะครับพี่น้อง งานฮาลาลนานาชาตินี่คงจะไม่เป็นงานที่พูดถึงเรื่องอาหารหรือผลิตภัณฑ์ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมฮาลาล อย่างเดียว งานฮาลาลในอนาคตนี่จะพูดถึงวิถีชีวิต ที่มีมาตรฐานคุณภาพฮาลาลที่จะทำให้คน อยากจะมีสุขภาพดีเขาจะต้องบริโภคอาหารฮาลาล อยากมีจิตใจสงบ เขาจะต้องบริโภคข้อมูล บำรุงขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนที่มีจิตใจสงบก็จะต้องมาศึกษาที่อิสลามด้วย ฮาลาลในอนาคตนี้นะครับจะเป็น มาตรฐานที่ มนุษยชาติทั้งหลาย จะมุ่งสู่การหาข้อมูลที่เกี่ยวกับฮาลาลในอิสลาม เป็นไปได้ เพราะเดี๋ยวนี้มนุษย์ กำลังทดลองทุกอย่าง ผมมองดูนะครับว่า อะไรที่ทำให้มนุษย์ในปัจจุบันเชื่อ ว่าการนั่งสมาธิและโยคะสามารถรักษาโรคหลายชนิด บางคนไปเชื่อนะครับ ว่านั่งโยคะนี่รักษามะเร็งเขาเชื่อบางคนเขาเชื่อ มีอะไรในโยคะนะครับ ในการนั่งสมาธิ ที่มันจะยิ่งใหญ่กว่าหรือจะ อลังการกว่าสัจธรรมที่มีอยู่ในหลักการในคำสั่งสอนของอิสลาม พี่น้องลองคิดดูสิ มาตรฐานฮาลาลนี่ กลายเป็นมาตรฐานที่นักธุรกิจนักอุตสาหกรรม ให้ความสำคัญในปัจจุบันเพราะเป็นธุรกิจที่มีผลประโยชน์มหาศาล ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้เขาวัดที่สตังค์นะ เขาพิสูจน์ที่รายได้ที่ผลประโยชน์ ฮาลาล ขณะนี้นะครับ ไม่ใช่มาตรฐานคุณภาพที่เราคาดที่เราต้องการให้มันเป็นเช่นนั้น อันที่จะทำให้มาตรฐานฮาลาลปัจจุบันนี้นะครับก็มีความสับสน มีความคลุมเครือ หลายเรื่อง ที่คนใน3จังหวัดหรือใน5จังหวัดในภาคใต้นี่พูดถึง มันเป็นเรื่องมาตรฐานฮาลาลที่ประเทศอื่นเขาไม่ได้พูดถึงเลยมันคนละมาตรฐานหรือคนละสูตร ความสับสนที่มันเกิดในปัจจุบันนี้เพราะมันมีส่วนหนึ่งของมาตรฐานฮาลาลที่ไม่ได้เกิดจากความศรัทธาอันนี้เราต้องยอมรับ และไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้หมายถึงว่าเราไม่ชอบหรือไม่เห็นชอบกับการที่พี่น้องต่างศาสนิกให้ความสำคัญกับมาตรฐานฮาลาลนี่ไม่ใช่ แต่ผมกำลังพูดถึงบทบาทของมุสลิมต่างหากในการที่จะให้มิติของมาตรฐานฮาลาลนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสำคัญในสายตาพี่น้องต่างศาสนิกด้วยการให้มาตรฐานฮาลาลนั้นเป็นมาตรฐานที่มีความเชื่อถือมีความหนักแน่นมีความละเอียดอ่อนมีความปราณีตมีการศึกษามีการวิจัย ที่เป็นบรรทัดฐานเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้ สถาบันฮาลาลต่างๆบ้านเรานี่มีเยอะ แต่ไม่ได้ประสานงานกัน ปัจจุบันนี้ใครนึกจะจัดงานฮาลาลนี่ก็จัดได้เพราะมันเป็นสิ่งที่มีผลประโยชน์แน่นอน แต่เราอยากจะพูดถึง อนาคตของบ้านเมืองของเรา ที่มีเอกลักษณ์ ของความหลากหลาย ไปดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับลาวเขมรพม่าเขาไม่มีงานแบบนี้นะ งานแบบนี้จัดไม่ได้ ทำไมอ่ะความประพฤติของผู้นำประเทศเขาอะนะ ที่ไม่เปิดกว้างใจแคบ ในการที่จะได้ประโยชน์จากวัฒนธรรมอื่นๆศาสนาอื่นๆที่อยู่ในบ้านเมือง แต่ประเทศไทยนี่ไม่ใช่ งานฮาลาลในประเทศไทยเนี่ยกลายเป็น โอกาสที่จะทำให้ คนหลายคนเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ คุณภาพชีวิตของมุสลิม ที่บริโภคอาหารฮาลาล เป็นโอกาสสำหรับคนหลายคนนะครับที่จะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวของวิถีชีวิตมุสลิมเนี่ยมันมีอะไรบ้างมากกว่า ข้าวหมกไก่ และซุปหางวัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วล่ะมาหลายสิบปี หลายคน พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมนะไปร่วมงานเมาลิดบอกไปทำอะไรงานเมาลิดไปกินข้าวหมกอันนี้จริงๆนะเรื่องจริง ไปกินข้าวหมกไปกินซุปหางวัว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วไง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เรื่องที่เกี่ยวกับอาหารนั้น มันข้ามประเด็นที่เกี่ยวกับความอร่อย ของอาหารมุสลิมหรืออาหารที่เขาเรียกกันอาหารแขก มันข้ามประเด็นแล้ว เดี๋ยวนี้มีวิชาการที่จะพูดถึงมาตรฐานฮาลาลอย่างละเอียดอ่อนด้าน แลบ ด้านแพทย์ โภชนาการตลอดจนมาตรฐานฮาลาลที่ปีนี้ถูกเปิดมิติใหม่ไม่เอี่ยมเลยมาตรฐานฮาลาลเกี่ยวกับสถาบันการเงิน วันนี้ ก็มี สาวมีอาจารย์อนัส สมัตยกุลซึ่งเป็นประธานบอร์ดชะรีอะห์ซึ่งผมก็เป็น ที่ปรึกษาในบอร์ดเช่นเดียวกันมา บรรยายเรื่องนี้นะครับ แล้วฮาลาลในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอาหารอย่างเดียวแล้วนะครับอย่างที่เคยเป็น นั่นแสดงว่า ในอนาคตนี้นะครับพี่น้องอาจจะ เห็นงานฮาลาล ที่จัดที่นี่หรือที่อื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสสูงของประเทศไทยที่ก้าวหน้าในเรื่อง อีเวนท์ที่เกี่ยวกับฮาลาลเนี่ยจัดเยอะนะครับ อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนในประเทศไทยคนไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มุสลิมนะครับ จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานฮาลาลระดับอาเซียน มิติและมุมมองของคนไทยในการจัดงานอาจจะกว้างกว่ามิติของพี่น้องมาเลเซียหรืออินโดนีเซียเพราะ เวลามีมุสลิมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมจัดงานฮาลาลด้วยกันนะครับมิติและมุมมองนี่มันจะกว้างกว่ามุสลิม จะกว้างกว่ามุสลิมแน่นอน สังเกตได้ว่ามาตรฐานฮาลาลบ้านเรานี่นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง สั้นๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมาตรฐานฮาลาลในการเชือดไก่ ประเทศมาเล บอกว่าเชือดไก่ จะต้องล้างด้วยน้ำเดิน น้ำวิ่ง น้ำเดินงงใช่ไหมน้ำมันเดินยังไงอะ คือล้างแล้ว อย่าเอาไก่ที่มันแขวนแล้วก็เชือดแล้วแน่นอนเชือดนี่ก็ต้องมีมุสลิมเชือดอันนี้ชัดเจนแล้ว แต่ความละเอียดอ่อน ที่เกี่ยวกับมัซฮับเกี่ยวกับทัศนะ ที่ไม่อนุญาตให้ล้างสรรพสิ่งต่างๆให้พ้นจากสภาวะนะญาซะห์ อันนี้พี่น้องมุสลิมจะเข้าใจถ้าพี่น้องต่างศาสนาเนี่ยก็ต้องอธิบายนิดหนึ่ง นะญาซะห์แปลว่าความสกปรก ความสกปรก จากสัตว์ที่ถูกเชือดแล้วนี่ก็คือเลือด อันนี้ตาม โรงเชือดไก่ทั่วไปนี่นะครับไก่เชือดแล้วเนี่ย มันก็จะมาชุบไก่ ในน้ำนี่เป็นสายพานนะครับเป็นอ่างยาวอย่างเงี้ย ไก่ก็จะถูกจมในน้ำซึ่งปริมาณน้ำตรงนั้นนะครับ เป็นปริมาณน้ำน้อยเขาเรียกว่ายังไม่ครบกุลละ ยังไม่ครบสองกุลละ สองกุลละนี่ก็คือปริมาณน้ำขนาดใหญ่มวลน้ำใหญ่ ถ้ามีอะไร ตกไปในน้ำนั้นซึ่งเป็น สิ่งสกปรกนะครับจะไม่ทำให้มวลน้ำใหญ่นั้นได้เกิดสภาวะความสกปรกหรือนะญาซะห์สังเกตภาคใต้นี่ก็จะมีที่อาบน้ำละหมาดนี่จะมีอ่างน้ำอย่างนั้นน่ะสองกุลละนั่นน่ะโดยประมาณแล้วเวลาเขาอาบน้ำละหมาดนี่ก็ตักน้ำเลยด้วยมือตักน้ำเลย ทำไมตักได้อะเพราะมันจะไม่สกปรกมันจะไม่นะจิสในแบบเนี้ย ทางมาเลก็เลยกำหนดว่าไก่เนี่ยจะไปล้างในน้ำที่มันน้ำมันน้อย มันไม่พ้นนะจ๊ะซะ แล้วทำยังไงก็ต้องใช้น้ำเดินต้องฉีดน้ำซึ่งมันเพิ่ม เงื่อนไขในมาตรฐานฮาลาลและเพิ่มเงื่อนไขในอุตสาหกรรมด้วยทำให้โรงเชือดต่างๆก็จะต้องเพิ่มจุดฉีดน้ำไม่ให้ไก่เนี่ยจมไปอยู่ในน้ำที่มันปนกับเลือดของไก่เดิมที่มันเคยล้างมาแล้วนะไม่ต้องแขวนอย่างนี้แล้วก็ฉีดน้ำเดินฉีดน้ำมันจะได้หมดพ้นจาก สภาพที่มีเลือดเกาะอยู่ มาตรฐานฮาลาลประเทศไทยไม่มีเรื่องนี้ไม่ต้องทำไม เพราะประเทศไทย เนื่องจากว่า เป็นสังคมเปิดเป็นสังคมที่ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าแคบนะครับแต่มันต้องยอมรับนะว่าบางทีเราเกิดในสังคมที่ศึกษากว้างขวาง มีโอกาสที่จะพบปะกับทัศนะอื่นๆได้ศึกษาทัศนะอื่นๆโดยเสรีภาพนะ มันก็จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนทั้งทัศนะแลกเปลี่ยนทั้งตัวบทหลักฐานและสุดท้ายข้อสรุปเนี่ยมันก็จะมีมิติที่กว้างกว่าเดิม ประเทศมาเลนี่โอกาสยากเพราะทัศนะอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนกัน อย่างพี่น้อง ชาวปะทานปากีอินเดียมุสลิมมานะที่อยู่มาเลเนี่ยก็มีนะครับแต่โอกาสที่เขาจะเผยแพร่หรือจะแลกเปลี่ยนทัศนะของเขา กับทัศนะของมัซฮับชาฟีอีเนี่ยไม่ค่อยมี ทำให้ ทัศนะในประเทศมาเลเซียเนี่ยค่อนข้างเคร่งครัด ยาสีฟัน ที่มีส่วนประกอบของไขมันหมู ไขมันสุกร มาตรฐานฮาลาลของมาเลนี่ไม่ได้เลยทำไมก็มีหมูไง แต่เดี๋ยวนี้ทางมาตรฐานฮาลาลประเทศยุโรป อนุโลม โดยอ้างทัศนะของอุลามะหลายคนที่อินเดียและตะวันออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟัตวาที่ดังมากของเชคอัลบานี เขาบอกว่าส่วนประกอบที่เป็นไขมันหมูในยาสีฟันในสบู่ต่างๆเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนสภาพของมัน เปลี่ยนวัตถุ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ของมันเนี่ยเปลี่ยนสภาพเลยหมายถึงว่าถ้าเราไปพิสูจน์ในแลบ
ฮะ
ว่ามันไม่ใช่สภาพเดิมของมันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไขมันหมูแล้ว
เราบ่าวอยู่นี่อยู่
เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ และยกตัวอย่าง เช่น
พบเลยก็ได้เดือนเดียว
สุรา เหล้านี่แหละ เป็นน้ำผลไม้ที่หมัก
อะไรวะ
ช่วงหนึ่ง หมักน้ำผลไม้ช่วงหนึ่งก็กลายเป็นเหล้าถ้าปล่อย น้ำผลไม้นี้หมักต่อไปนะมันก็จะกลายเป็นน้ำส้มสายชู
ไม่กล้าได้ยิน
กินน้ำส้มสายชูได้ไหม
ไม่กล้าได้ยินเลย
กินได้ แน่นอน แต่เขาบอกว่ามันมาจากอะไรอ่ะมันมาจากเหล้าและเหล้านี่มันนาจิสไหมในมัซฮับชาฟีอีในสี่มัซฮับเลยเขาบอกว่าเหล้านี่มันนาจิส แต่มันผ่านขั้นตอนของการเป็นเหล้าสู่สภาพการเป็นน้ำส้มสายชู และนี่แหละคือมิติที่เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในประเทศไทยที่ผมกำลังบอกว่าโอกาสที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ของอีเวนต์ฮาลาลต่อไปนะ ไม่ใช่อีเวนต์ฮาลาล ของ5จังหวัดอย่างเดียวหรือระดับชาตินะครับไม่น่าจะเป็นอาเซียนหรือระดับโลกก็ได้ ความหลากหลายที่มีในบ้านเรานี่นะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ของฝ่ายบริหารกิจการฮาลาลต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันมาตรฐานฮาลาลที่ขึ้นกับสำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ทำงานกันมานานแล้ว รวมถึง วินัยของประชาชน และถึงจุดที่ผมจะเริ่มขยายหัวข้อที่ได้สัญญาว่าจะพูดกับพี่น้องฮาลาลฮารอมมาตรฐานคุณภาพของโลก มาตรฐานฮาลาลบ้านเรา ทำไม อุตสาหกรรมธุรกิจ ของโภชนาการต่างๆนี่เขาให้ความสำคัญ ผมวิเคราะห์ว่าที่มาตรฐานฮาลาลนี่ได้มีความสำคัญในสายตาของนักธุรกิจเพราะผู้บริโภคมีวินัย เขาเห็นผู้บริโภคหยิบ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีฮาลาลวางไม่ซื้อ เฮ้ยนี่ไม่มีฮาลาลวางไม่ซื้อ เขาได้ยิน หนาหูนะครับว่าผู้บริโภคจำนวนมาก เวลาเขาเห็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีตาฮาลาลเขาจะวิจารณ์ เวลาเห็นอะไรที่ไม่มีตาฮาลาลแล้วเขาอยากกินเขาจะลังเลจะอึดอัด มีการร้องเรียน มีการฟ้องร้อง มีการต่อว่ามีการประท้วง มีการพูด ระดับประชาชนทั่วไปและระดับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ขึ้นสายการบินไทยเนี่ย เขาก็เสิร์ฟอาหาร เขาถามว่าฮาลาลไหมเขาบอกว่าครัวการบินไทยเนี่ยฮาลาลหมดซึ่งเป็นข้อผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ ของพนักงานอย่างร้ายแรง แล้วทุกวันนี้ก็อย่างนี้แหละครับ กินได้ครัวฮาลาลกินครัวของการฮาลาลทั้งหมดกินได้หมดซึ่งมันไม่ใช่ ผู้ใหญ่ท่านนั้นนะเขาสงสัยเองนะครับเขาก็เก็บ อาหารชิ้นก็เก็บ แล้วส่งให้อาจารย์วินัยตรวจปรากฏว่าเป็นเนื้อสุกรเนื้อหมูนะครับ เป็นเรื่องเลยกลายเป็นเรื่องเลย การบินไทยก็ต้องออกมาขอโทษและชี้แจง ถ้าเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้น การบินไทยก็จะไม่กระตือรือร้น แสดงว่ามาตรฐานฮาลาลเนี่ย มีความสำคัญในสายตา นักธุรกิจหรือธุรกิจฮาลาลในประเทศไทยเนี่ยเพราะมีคนดิ้นรนต่อสู้ ภาคประชาชนเนี่ย มีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดคุณค่าของมาตรฐานต่างๆ ถ้าเทียบแล้วนะครับ บ้านเรานี่มีอย.นะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบและพาดพิงไม่น่าจะเสียหายแต่เป็นการ วิเคราะห์ให้เห็นนะครับว่า บทบาทของประชาชนในการสร้าง คุณภาพชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มจากไหนจะเริ่มตรงไหนอย.เดี๋ยวนี้นะครับในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อย มีใครเชื่อถือ รัฐบาลเองก็ไม่ค่อยเชื่อถือ ทำไมรัฐบาลสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ของตำบลต่างๆโอท็อป และผลิตภัณฑ์ ของ ท่องเที่ยวซึ่งไม่มีอย.นั่นหมายรวมว่าอย.นี่ไม่ได้เป็นสุดวิสัย ของการการันตีว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์ใดมันจะ ถูกต้องและดีที่สุดและมีความปลอดภัยในการบริโภคเปล่าแต่มาตรฐานฮาลาลเนี่ยใช่ มาตรฐานฮาลาลในประเทศไทยนี่ก็เป็นสุดวิสัยทัศน์แล้ว ใครไม่อยากจะค้นหาเองไม่อยากจะตรวจเองเนี่ย จับผลิตภัณฑ์ดูมีฮาลาลกินไม่มีฮาลาลไม่ต้องกิน และมาตรฐานฮาลาลเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นมาตรฐานที่พี่น้องต่างศาสนิกเริ่มให้ความเชื่อถือด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เขาชอบกินอาหารสะอาด มีมานานแล้วนะครับพี่น้องคนจีน พี่น้อง คนพุทธนี่นะครับชาวพุทธนี่เวลาเขาไป ซื้อเนื้อนี่เขาจะซื้อเนื้อจากมุสลิม ทำไม เนื้อมุสลิมนี่สะอาดเขาพูดอย่างนี้นะสะอาดทำไมอ่ะเพราะเนื้อมุสลิมเนี่ยไม่มีเลือด เลือดนี่สะเด็ดหมด วิทยาศาสตร์ก็พูดชัดเจนนะครับว่า เลือดเนี่ยเป็นแหล่งของเชื้อโรค คนหลายคนพี่น้องต่างศาสนาเขาไม่กินเลือดนะ เขาไม่ชอบ มันไม่ดีด้านสุขภาพนี่มันไม่ดี เหมือนคนที่หลีกเลี่ยงไม่กินมันนะครับก็มีคนที่ไม่กินเลือดนี่พี่น้องต่างศาสนาแต่มุสลิมก็ไม่กินเลือดอยู่แล้ว การเชือดตามมาตรฐานฮาลาลนะครับเชือดสัตว์เนี่ยมันจะทำให้เลือดเสด็จออกจาก ถูกเสด็จออกจากร่างกายสรีระของสัตว์เนี่ยให้มากที่สุดจนแทบไม่เหลือเลย นี่คือความสะอาด ทำให้พี่น้องต่างศาสนาหลายคนนี่นะครับเลือกที่จะกินเนื้อที่ถูกเชือดตามหลักการอิสลาม เดี๋ยวนี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าการเชือดตามหลักการอิสลามถือว่าเป็นการเชือดที่ถูกต้องที่สุดปลอดภัยที่สุดและก็ทรมานน้อยที่สุดสำหรับสัตว์ น้อยกว่าการใช้ทุบหัว ใช้ช็อตไฟฟ้าใช้วิธีอื่นๆเชือดนี่แหละครับเชือดคอนี่แหละครับถือว่าดีที่สุดปลอดภัยที่สุดและก็ทรมานน้อยที่สุดสำหรับสัตว์ ภาคประชาชนอย่างพวกเรานี่นะครับที่สามารถ ให้มาตรฐานฮาลาลของเรานี่แข็งแกร่ง แล้วก็มีความสำคัญในสายตาคนที่ไม่ใช่มุสลิม นี่แค่เรื่องอาหารนี่เราเคร่งครัดทำไมอ่ะปู่ย่าตายาย ที่เขาสอนเราเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการประกอบศาสนกิจไปไหนอย่าลืมละหมาดนะ ไปไหนอย่าลืมละหมาดนะประชาชนส่วนมากก็ให้ความสำคัญกับเรื่องละหมาดแม้กระทั่งคนบางคนที่อาจจะไม่เคร่งครัดในเรื่องอื่นของศาสนาสังเกตไหมมุสลิมหลายคน ไม่คุมฮิญาบ ไม่คุมฮิญาบแต่ละหมาด เจอคำถามบ่อยทุกปีนะครับพอถึงเดือนรอมฎอน เช่นถือศีลอด และไม่ละหมาดใช้ได้ไหม เพราะคนถือศีลอดเขาเคร่งครัดนะเขาถือศีลอดแต่เขาไม่ละหมาดไม่คุมฮิญาบ มีที่ละหมาดและไม่คุมฮิญาบ เอาแล้วเขาละหมาดยังไงไม่คุมฮิญาบเขามีวิธีของเขาไง ไปละหมาดที่ไหนนี่ไม่ต้องห่วงกระเป๋าของเขานี่มีหมดมีตะระกง มีทุกอย่างมีอุปกรณ์ เขาเรียกว่าชุดละหมาด เอาแล้วก็กระโปรงสั้นนี่อันนี้ชุดโชว์